โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง TAKZOBYE นะครับวันนี้นะครับผมจะมา สอนนะครับวิธีสอนแก้ Error 2ตัวนี้นะครับที่มันเกี่ยวกับ Steam นะครับเดี๋ยวดู Error ตัวแรกนะครับจะจบภาย Error 2ตัวนี้จะจบภายใน เขาเรียกอะไรอ่ะจะจบภายในคลิปเดียวนะครับก็คือ this server require you to be logged in the Steam client นะครับตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือเป็นที่เรายังไม่ได้เปิด Steam นะครับเดี๋ยวลองอันนี้ก็คือผมเปิด Steam แล้วนะ นี่นะครับผมเปิด Steam แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองออกเข้าใหม่ดูเลยนะครับ เปิด Steam นะครับ สักครู่นะฮะ ช้าจังวะ โอเคนะครับสักครู่นะครับ โอเคสมมติเราเปิด Steam มาอย่างนี้แล้วใช่ไหมผมก็จะเข้า FiveM เลยนะครับ เรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ เช็คด้วยนะ โอเคมันขึ้นว่า source SDK นะครับกด localhost นะฮะ แต่ปัญหานี้ก็จะเกี่ยวกับอันนี้นะแต่ว่ามันน้อยมากนะครับที่จะเจอแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะผมขอยกมาจาก Discord ของผมนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือปัญหาอะไรนะครับก็คือ Unable to find Steam ID please relaunch FiveM with Steam Open or restart FiveM and Steam if Steam already open นะครับ ปัญหานี้นะครับจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวเราเลยนะครับมันเกี่ยวที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ วิธีการแก้นะครับให้ทุกคนนะฮะเข้าไปที่ Steam ครับ พิมพ์คำว่า Steam API นะครับไปที่ Google นะครับ แล้วก็กดเนี่ยฮะชุมชน Steam นะครับแล้วก็colon colon เอกสารเกี่ยวกับ Steam Web API นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะแล้วเราก็จะกดเข้ามาได้หน้านี้นะครับให้ทุกคนนะฮะล็อกอินอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดมาที่ go to register page นะฮะ ตอนแรกทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ หรือใครที่มันมีแบบตะกี้ผมก็ให้กดเพิกถอนมานะครับแล้วให้เราใส่ IP เครื่องตัวเองนะครับ โอเคนะครับ ให้เราใส่ IP เครื่องของเราลงไปนะครับของผมก็จะเป็น 127.0.0.1 นะครับอันนี้ก็คือ IP คอมตัวเองนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ย้ำนะครับอันนี้ IP เครื่องนะครับเครื่องใคร VPS ใครเป็นแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับเครื่องใคร 154.222.22.222 อะไรอย่างนั้นก็ว่าไปนะครับก็ใส่ไปไม่ต้องมีพอร์ตนะครับแล้วก็กดเนี้ยรหัสตรงนี้ครับ Copy มาเลย แล้วให้เรานะครับ ไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เรานะครับแล้วก็กด server.cfg ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ ให้ทุกคนดูนะครับ set Steam Web API ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับแล้วคืออันนี้คือผมใส่มั่วๆนะครับ เพื่อที่จะให้มัน error นะครับ ให้เราใส่แทนเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่มันแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ให้เราใส่ฟันหนูให้มันหน่อยนะครับ ใส่ double quote ให้มันหน่อยนะฮะ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ลอง re เซิร์ฟดูครับ จะ re เซิร์ฟเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ การที่เราจะ re เซิร์ฟนะครับ ให้เรานะครับลบ cache ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะแต่ว่าคือผมใส่ command ตัวนี้เข้าไปใน cmd นะครับทำให้มันลบ cache อัตโนมัตินะครับ ก็คือ command ตัวนี้ เนี่ย rd ทับเว้นวรรค slash backslash s นะครับเว้นวรรค backslash q นะฮะแล้วก็ cd ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่า rdsq อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ การลบแหละ ฟังก์ชันการลบนะฮะ อันนี้ก็คือ หาโฟลเดอร์ที่อยู่ณตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอเค เซิร์ฟเรา run ละ ลองกด localhost ดูครับ คุณไม่มีวีซ่านะครับ ขอ stop record ไว้ก่อนนะครับ กด localhost ดูครับ เรียบร้อยครับ จบเลยครับ ปัญหานี้จะจบเลยนะฮะ สำหรับทั้งปัญหาตอนแรกนะ แล้วก็ตัว enable นะครับ การ enable ตัวนี้นะฮะ นี่ครับ อย่างบางคนก็ไปบอกนะครับว่าเปิด Steam ยังอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันไม่เกี่ยวนะครับ ผมเจอปัญหานี้ก็บ่อยเหมือนกันนะฮะ ผมว่าน่าจะอีกสัก part สอง part แหละนะครับผม น่าจะทำเซิร์ฟเวอร์ดิสแล้วฮะ คือตอนนี้คือมันผมโดนถาโถมเข้ามาในแชทมันเยอะมากนะครับ ได้แต่เอาคลิปของคนอื่นให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะซีนอนหรือนากิมินะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ bye ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาลิงก์เว็บนี้ให้นะฮะ